พามาแลกิจกรรมรำลึกวันครบรอบ แปดสิบ ปีการประกาศอิสรภาพของอินโดนีเซียนะคะ โดยสถานกงสุลอินโดนีเซียจังหวัดสงขลาค่ะ จัดพิธีเชิญธงเนื่องในโอกาสรำลึกวันครบรอบ แปดสิบ ปี การประกาศอิสรภาพ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้คำขวัญร่วมมือกันสร้างประเทศ ประชาชนมั่งคั่งประเทศรุ่งเรือง เดินหน้าเชื่อมความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศค่ะ และว่านี้นะคะ สถานกงสุลอินโดนีเซียจังหวัดสงขลาค่ะก็จัดพิธีเชิญธงเนื่องในโอกาสรำลึกวันครบรอบ แปดสิบ ปี การประกาศอิสรภาพของสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ณ สถานกงสุลอินโดนีเซียจังหวัดสงขลา โดยมีนายโมฮัมหมัดริสกีซาฟารีค่ะ รักษาการกงสุลใหญ่เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สถานกงสุลกลุ่มสมาคมสตรีสถานกงสุลชาวอินโดนีเซียที่พำนักอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ของไทย นักศึกษา ครู อาจารย์ แรงงานอินโดนีเซีย นักธุรกิจ นักท่องเที่ยว และก็ศิษย์เก่าอินโดนีเซียเข้าร่วมกว่า ห้าร้อย คนค่ะ
การจัดกิจกรรมรำลึกวันครบรอบ แปดสิบ ปีการประกาศอิสรภาพในปีนี้ค่ะก็เป็นปีที่สองติดต่อกันนะที่มีผู้เข้าร่วมพิธีว่าห้าร้อยคนค่ะนับตั้งแต่สถานกงสุลก่อตั้งมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะเป็นสัญลักษณ์เส้นทางอันยาวไกลของอินโดนีเซียสู่หนึ่งศตวรรษของการสถาปนาประเทศภายใต้คำขวัญร่วมมือกันสร้างประเทศประชาชนมั่งคั่งประเทศรุ่งเรืองนะคะเป็นการจุดประกายความมุ่งมั่นของชาวอินโดนีเซียค่ะในการก่อร่างวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ค่ะเพื่อสร้างอนาคตของประเทศสำหรับอินโดนีเซียค่ะก็ประสบความสำเร็จจัดการเลือกตั้งทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ได้แต่งตั้งประธานาธิบดีตลอดจนผู้บริหารประเทศชุดใหม่ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะนับเป็นโอกาสสำคัญในการก่อร่างสร้างฐานที่แข็งแรงสู่ศตวรรษใหม่ภายในงานค่ะก็ยังมีกิจกรรมการแข่งขันและก็การละเล่นพื้นบ้านการจับของขวัญรางวัลแก่ผู้ร่วมงานบรรยากาศอย่างที่เห็นเลยน้องด้า
ค่ะ
เป็นไปอย่างคึกคักนะคะสนุกสนานแล้วก็เป็นกันเองค่ะ
สถานสำหรับสถานกงสุลอินโดนีเซียจังหวัดสงขลานะคะก็ปฏิบัติภารกิจในภาคใต้ของประเทศไทยมาเป็นเวลากว่ายี่สิบแปด
อืม
ปีนะคะด้วยความร่วมมือเพื่อประโยชน์ร่วมกันของรัฐบาลสาธารณรัฐอินโดนีเซียแล้วก็ประเทศไทยโดยเฉพาะในพื้นที่สิบสี่จังหวัดภาคใต้ของไทยค่ะ
ค่ะ
พร้อมผนึกกำลังรวมกันสร้างบทบาทที่สำคัญด้วยการเชื่อมความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนั่นเอง